สวัสดีครับ เข้าใหม่นะครับผม Honda Jazz นะครับ ปี 2009 นะครับผม ชุดแต่ง Hybrid นะครับผม KK จูนนะครับ สีเหลืองสวยครับ คันนี้ ทรงดีนะครับผม หล่อๆเลยนะครับผม มาดูของแต่งกันนะครับ ฝากระโปรงหน้าครับผม เกียว Akana นะครับผม กระจังหน้า Hybrid นะครับผม ไฟหน้า Hybrid นะฮะ ล้อ CE 8ครับผม เบิกใหม่เลยครับ ยางเลนโต้นะครับผม เบิกใหม่ ปี 2024 นะครับ นี่ฮะ แก้มนี่แก้ม Hybrid นะครับผม กระจกมองข้าง Spoon นะครับ หล่อๆเลย รถสวยครับ ทรงดีนะครับ ไฟท้าย Hybrid นะครับ คาดเอวหลัง Hybrid นะครับผม 400% เลยนะครับ เงาเงาฉ่ำๆเลย ดูภายในนะครับ นี่ครับ มาลัย Vertex นะครับผม คอพับ WB นะครับ คันเกียร์ K-Tuned นะครับผม เข้าชิดๆมันๆเลยครับผม อันนี้ไมล์ 90,000 โลนะครับ จอ Android นะครับผม บลูทูธได้ครับ ภายในสะอาดเลยนะครับผม ภายในเป็นกำมะหยี่นะครับ สวยๆ หอมๆ เลยนะครับผม สะอาดมากเลยนะครับ บอดี้บางเดิมนะครับผม ไม่มีชน ไม่มี อุบัติเหตุใดๆนะครับ รอบเดิมบางนะครับผม สีทำมาสวย 100% เลยนะครับ มาดูห้องเครื่องกันนะครับผม นี่ครับ เครื่องแห้งๆ สวยๆนะครับผม น้ำมันไม่มีคราบไม่มีค่าน้ำมันเลยนะครับ แห้งๆซอกเดิมครับผม สีเดิมเป็นสีขาวนะครับ อาร์คเดิมหมดครับคันนี้ แห้งๆเลยครับผม ไม่ควันไม่ไอครับผม ขับไกลไม่มีปัญหาครับ ขับไกลสบายเลย200บวกครับพี่คันนี้ อย่างนี้นะครับผมราคาเปิดที่ 239,000 บาทนะครับผม สนใจต่อรองได้นะครับผม ขับเที่ยวขับใช้งานสนุกครับรถคันนี้รีแมปมาเรียบร้อยนะครับผมภาษี67นะครับ สวยๆหล่อๆเลยนะครับผม ขอบคุณที่สนับสนุนกันมาตลอดนะครับผม ขอบคุณมากครับ